มันโดดโอ้โหไม่ได้คิดชีวิตเลยเฮียกูขึ้นมาทำไมก็วะเนี่ยลูกขึ้นมาเนี่ย เทน้ำแอร์ออก
พรุ่งนี้เขามานะ
แม่ง กูเทคือถ้าคือถ้าตอนไหนนอนเผลอหน้าท่วมแน่
ยุ้ยมีทอดมันกินน่ะ
มันไม่แดกหรอกเขาบอกเขาไม่มัก
น่าจะเอาใบกะเพราไม่น่าใบโหระพาเลยถ้าใบกะเพราเข้ากันเนี่ย
นี่มันก็อร่อยเลยฮะกูกูไม่อยากกินเยอะกูกลัว
ไอ้หมง ไอ้หมงรอดตุ้ยเลยตาลุนก็หวงไอ้ห่าเขาอุตส่าห์ซื้อเบียร์ให้กินยังจะหวงเขาอีก มันไม่ไว้กินกับข้าว
อืมอืมอืมอ้าว ไม่เอาแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหมอ้าวเก็บเก็บเก็บ.